ะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคกระหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นมาโอกาสนี้เป็นโอกาสฟังธรรมเป็นโอกาสปฏิบัติธรรมะไปในตัวด้วยการปฏิบัตินั้นคือว่าการกะระทำตาม ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทรงชี้แจงแสดงไว้อันพระพุทธเจ้าของเรานั้นวันที่พระองค์จะได้ตรัสสู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์นั่งขัดสมาธิภาวนาที่วันนั่งขัดสมาธิเพชร คือพระองค์เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายมือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายนั่งใต้ต้าผินพระพักไปทางทิศตะวันออกเมื่อพระองค์นั่งขับสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ตั้งสัต์อธิฐานในจิตใจของพระองค์ว่าการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้จะให้เป็นครั้งสุดท้ายจะให้ได้ตรัสู้เป็นพระพุทธเจา้าเป็นจุดใหญ่สำคัญทางหากว่าไม่ได้ตรัสรูล ก็จะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆทั้งหมดจะนั่งอยู่ที่นี้ให้เป็นที่ตายพูดง่ายๆอย่างนั้นเรียกว,ว่าพระพุทธเจ้าตั้งสัจจะอธิษฐานลงไปว่าจะไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์กิเลสกิเลสลาคโทสะโมหะ สังขารมานกิเลสมานอะไรทั้งหมดยังไม่วันไหวไปตามเรื่องอะไรทั้งหมดเนื้อลวดเนื้อชั่วไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีจะไม่ลุกหนีจากการนื่งสมาธิภาวนานี้เป็นอันขาดเว้นเสียแต่ได้ตัดสูเป็นกัสัมาสัมพุทธเจา้าเท่านั้น อันนี้คือว่าพระพุทธเจ้าก่อนจะได้ตัดจากกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในโลกนี้ขาดลงไปได้นั้นมีจิตใจอันสูงส่งแน่วแน่มั่นคงที่สุดเมื่อวัาเด็ดขาดลงไปไม่มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจประการใด รวบรวมกำลังจิตกำลังใจของพระองค์เต็มที่ยกจิตใจสูงส่เมืม่อพระองค์นั่งขัดสมาธิภาวนาเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ลวกอุบายภาวนาว่าจะเอาอุบายใดเป็นอุบายภาวนา <c oughs> ลองก็กำหนดได้ว่าลมหายใจเข้าออกเป็นอุบายภาวนาดีที่สุดลมนั้นมันผ่านเข้าไปโซดเข้าไปเลี้ยงร่างกายก็ผ่านดวงใจเข้าไปเวลาลมออกมนาก็ผ่านดวงจิตดวงใจดวงจิตดวงใจคือจิตผู้รู้อยู่ พระองค์ตั้งสติระลึกเต็มที่ใจก็มั่นคงไม่ปล่อยปากละเลยเหมือนแต่เก่าพระองค์ทำสำคัญโยวานี่เป็นลมหายใจเข้านี่เป็นลมหายใจออกอยู่ทุกเวลาไม่จิตคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่น ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกพระองค์จดจ่ออยู่ในดวงจิตดวงใจผู้รู้ของพระองค์ตั้งวนระวังรักษาตั้งใจกำหนดอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งลมหายใจเข้าออกคือว่าเอาลมหายใจยึดเหนี่ยวไว้ไม่ให้คิดไปอย่างจิตใจธรรมดา ด้วยอำนาจพละกำลังในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจา้าเรียกว่าทำจริงเอาจริงและในขณะที่ลมหายใจเข้าไปลมหายใจออกมาพระองค์ก็กำหนดมรณะภัยคือความตายไว้ด้วยคนเราทุกคนพระองค์เองก็เหมือนกัน ถ้าลมหายใจนี้ออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายหรือหายใจเข้าไปแล้วลมหายใจไปติดขัดเข้าออกมาไม่ได้ก็ตายในขณะเดียวท่านก็นึกถึงความตายที่จะมาถึงองค์ของท่าน แน่แน่มั่นคงใจไม่หลงไหลไม่ลืมไม่ขาดสติสัมปชัญญะนั่งพระทัยใจพระพุทธเจ้าก็สงบระงับเป็นคณิกะสมาธิเป็นอุปจารสมาธิเป็นอัปปนาสมาธิที่ว่าจิตสงบตั้งมัน่น ไม่ออกไปภายเนอกเจ็บใจดวงผู้รู้อยู่เรว่ามั่นคงลงไปในจิตใจของพระองค์จริงๆทุกลมเข้าทุกลมออกไม่ประมาทมัวเมาเอาจริงทีเดียว จิตใจมั่นคงหนักแน่นไม่โลเลลังเลสงสัยแล้วพระองค์ก็กำหนดลูกนามกายใจนี่แหละว่านามบมรูปังอ,อนิจจนามเลยลูกกายใจนี้ไม่เที่ยงทั้งภายนอกและภายในไม่มีอะไรเที่ยงทั้งกายทั้งจิตหรือตลอดในโลกนี้จะเป็นผืนแผ่นดินท่องฟ้าป่าดงภูเขา ดวงพระทิพย์ประจันที่อยู่ในโลกอันนี้ก็ไม่เที่ยงไม่คงที่ไม่เป็นอยู่อย่างนี้เมื่อหมดอายุไขของแต่ละอย่างละอย่างก็ลงโซความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใดทั้งนั้นเมื่อพระองค์มากำหนดกายวาจาจิตของพระองค์ เห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นด้วยญาณด้วยปัญญาอันวิเศษละกิเลสตักกิเลสความโกรธความโลภความหลงได้เด็ดขาดจิตใจของพระองค์ก็ไม่มายึดหน้าถือตาไม่มายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเราอีกต่อไป พระพุทธเจ้าได้ตรัสสลระโพธิญาณบายตรัสรูลระอนุตตรสัมมาสัมพโพธิญาณเป็นสัพพัญญูพุทธะแล้วว่าลูแจ้งโลกลูกแจง้งธรรมจิตเอาวิชาตัณหามัวเมาอยู่ในโลกนี้โลกน้าโลกไหนก็ไม่มีในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้า นามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติบังเกิดขึ้นในโลกแล้วตร,รัสโลเป็นองค์พระพุทธเจ้าขึ้นมาเรียว่าพระองค์ถึงเล้วซึ่งความพ้นทุกข์ถึงยิบผ่านน้ำพระทัยใจพระองค์ไม่หวั่นไหวกิเลสานสังขารานก็ไม่มา ทำให้พระองค์ได้เดือดร้อนต่อไปอีกนั่งมาจากพระองค์นั่งสมาธิภาวนาแม้พวกเราทั้งหลายก็ต้องปฏบิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาจนกว่าจิตใจจะได้สำเร็จมรรคผลถึงซึ่งนิพพานถ้ายังไม่เห็นแจ้งพระนิพพานด้วยตนเองจะมาหยุดอยู่ไม่ได้ ะต้องโดนงจงกรมจะต้องนั่งสมาธิภาวนาทางรูปร่างกายไม่ว่าร่างกายจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะไปมาที่ไหนก็ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกด้วยไปจนกว่าจิตใจจะได้สงบประงับตั้งมัน่นเห็นแจ้งในธรรมปฏิบัติเห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา จริงๆไม่ใช่เพียงเราจำฟังกันเท่านี้ต้นความทำในใจให้แจ้งประจักษ์จนโลกละตัดปล่อยวางกิเลสความโกรธได้เด็ดขาดกิเลสความโลภความอยากได้ในใจได้เด็ดขาดกิเลสความหลงในใจนั้นได้เด็ดขาด เมื่อสาวกทั้งหลายได้ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าทำตามที่พระองค์ทรงตัดมีปัญจวัคคีทั้งห้ายึงได้สเรบจนรับผลแสดงขันทั้งห้าถึงโูกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็น <c oughs> อัตตา <c oughs> ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น จริงมันไม่ใส่ตัวตนของเราเลยจิตมาหลงยึดเอาถือเอาความสุขความทุกข์นั้นกงเกิดมีขึ้นในโลกร่างกายสังขารนี้ความหลงความไม่รู้เมื่อพระองค์รู้แล้วเข้าใจแล้วน็นำมาสอนสาวกสาวิกาสัทธาิโยมทั่วไปใครมีบุญบารมี กำลังจิตใจพอจะรู้ได้เข้าใจไม่เลือกว่าคฤริหัดและบรรพชิตในสมัยกลางพุทธกาลโน้นท่านได้บรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอาราหันตาสุดยอดชั่วว่าสมัยโน,น้นมรรคผลนิพพานเจริญรุ่งเรือง ไม่เหมือนยุคเราสมัยเราที่มาเกิดนี้เนียกว่าสมัยท่านเจริญด้วยความสุขจิตสุขใจจิตใจไม่มีความโกรธก็เป็นความสุขจิตใจไม่มีความโลภก,ก็เป็นความสุขจิตใจไม่มีความหลงไปตามอำนาจกิเลสลาคะโทสาโมหะก็เป็นสุขยอดโลกเน่ยกว,ว่าสูงสุดแห่งความสุขทั้งหลาย การจเจริญภาวนาในทางพุทธศาสนานี้จึงมีจุดหมายอยู่ที่ตรงนี้แม้่าเรียนทำคำสอนของพระพุทธ,ธเจ้าถึงแปดหมื่นสี่พันพระธรรมะันจบถ้าไม่มาปฏิบัติภาวนาละกิเลสในใจของตัวเองก็ยังรู้ล่วงรู้ลาวอยู่นั่นแหละ ชนนพุทธศาสนานี้เป็นศาสนาที่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงตัดไว้จึงจะเข้าใจในพระพุทธศาสนาเพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นถ้าหากว่าไม่มีพระศาสดาสัมนมาสมพุติเจ้ามาตรัสโลเสียก่อน มนุษย์และเทวดาอินพรมคนทั้งโลกก็ไม่มีใครสามารถที่จะบุกเบิกไปสู่นิพพานได้เพราะว่ากิเลสตัณหามานะทิฏฐิของสัตว์โลกนั้นมันึวไว้ถือไว้ผูกไว้มัดไว้ไม่ให้ไปที่ไหนไปไม่ได้ ได้ฟังธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วสาวกทั้งหลายไม่ว่าหญิงชายคาริหัดและนักบวชท่านไม่นิ่งนอนใจลุกขึ้นเจริญภาวนาไม่หลงไหลยอยู่ในความสุขความทุกข์อันเป็นธรรมดาโลกนี้ท่านลุกขึ้นภาวนาทำใจให้สงบตั้งมัน่น จนพิจารณาเห็นแจ้งในหลักอนิจังทุกครั้งอนัตตาละกีเลสความโกรธความโลภความหลงหมดสิ้นไปเหมือนพระพุทธเจ้าเข้าสู่นรอผ่านได้นั่น,นแหละเป็นสุดยอดแห่งพระพุทธศาสนาสุดยอดแห่งการภาวนาถ้ายังไม่เข้าใจตอนนี้แล้วก็ได้เชัว ยังไม่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแม้จะบวชก็บวชเพียงแต่ว่าเป็นสมสมมุติให้เป็นพระแต่ว่าจิตมันยังไม่เป็นพระจิตมันยังเป็นคนอยู่เป็นสัตว์อยู่ก็มีเมื่อใดตัวเองตั้งใจชำละจิตใจนี้ให้บริสุทธิ์ของใสสะอาด ปาทิจากมุนทินโทษได้ด้วยสติปัญญาวิชาความรู้ภายในนั้นจึงจะเข้าถึงพุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆแด้ว,ว่าไม่ในความสงสัยในทานในศินในภาวนาเมื่อไม่ในความสงสัยแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติเรื่อยไป เม้ว่าวันคืนเดืนปีจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามจิตใจของผู้ปฏิบัตินั้นไม่มีเปลี่ยนแปลงง่องหน้าโดนหน้าไปท่าเดียวตั้งใจบริกรรมภาวนาอยู่ทุกขณะทุกเวลาจนกระทั่งทุกลมหายใจเข้าออกก็ภาวนาได้ มองเห็นภัยอันตรายที่จะมาถึงตนได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกน่านประไทยใจภาษาวกเจ้าในทางพุทธศาสนาท่านกิมลีเล่งเล่งภาวนาปฏิบัติบูชาจนได้สำเร็จมักผลเห็นแจ้งพระนิพพานตามเสด็จพระพุทธเจ้า จึงจำว่าเป็นผู้เข้าถึงพุทธศาสนาเพราะว่าพุทธศาสนาเป็นาศาสนาผู้รู้ไม่ใช่ผู้หลงเมื่อเข้าถึงได้ละกิเลสลาทะโทสาม,มหะของตนให้เบาบางหมดชิ่นไปจึงชื่อเป็นผู้จบธรรมจัจารย์ไม่มีความลังเลสงสัยประการใด หาว่าผู้ปฏิบัติทาให้ถึงสุดยอดคือว่าเลิกละกิเลสตัดกิเลสจนหมดแล้วมันก็หมดเรื่องที่เราทำอยู่ปฏิบัติอยู่มันยังไม่จบเรื่องเรื่องกิเลสมันเยอะแยะที่จะให้ลุ่มหลงมัวเมาติดข้องพัวพันอยู่มันยังไม่ปล่อยไม่วาง ยึงจำเป็นทุกๆคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาแม้จะไน้าเด้พบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตามแต่ว่าภายในห้าพันปีนี้พระพุทธเจ้าทรง,งตักวางศาสนาของพระองค์ไว้ให้มนุษย์คนเหล่าพร้อมด้วยเทวดาอินทร์ชมปฏิบัติ โลภละกิเลสในจิตในใจของตนได้ถ้าทำตามปฏิบัติตามเราก็มีหน้าที่ทำตามปฏิบัติตามเือว่าให้นั่งสมาธิภาวนาให้ได้ทุกๆคืนก่อนจะหลับจะนอนนั้นอย่าประมาทแม้จะเป็นเวลานิดหนึ่งหอยหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ทำไม่ปฏิบัติ ที่จะเป็นไปก็คือทางภายในไม่ใช่ทางภายนอกภายในตัวกายเรากน,นั่งอยู่นี้จิตก็ผู้รู้ผู้เห็นผู้ได้ยินได้ฟังอยู่จิตดวงผู้รู้ได้ยินได้ฟังอะไรอยู่ก็ให้รวมจิตใจเข้าไปตั้งให้มั่นเอาให้จริงในจิตใจนั้นจึงจะเข้าใจในธรรมคำสอนของตุทธเจ้า ตามความเป็นจริงไม่ใช่ว่าคิดเดาเอาหมายเอาตามสัญญาอารมณ์ต้องทำต้องปฏิบัติต้องลุกขึ้นทั้งกายวาจาจิตตัวเราทุกคนเนี่ยจะต้องทำใจให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาข้อแรกข้อต่อก็พิจารณาไม่หลักอนิจจทุกขังอราัตาให้จิตใจนี่รู้เข้าใจว่า อะไราอะาไราทั้งหมดไม่ใช่ของเราเป็นของโลกเขาที่ว่าให้ความสุขนั้นก็ไม่จริงเพราะคนเราถ้าพิจาลณาดูความจริงแล้วตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายมันหาความสุขสบายไม่ค่อยได้คนเราเมื่อวังเป็นเด็กเป็นหนุ่มก็มุ่งหมายว่าให้ถึงวัยแก่วัยชราเที่ยก่อนจึงจะบำเพ็ญทานหลักษาสินภาวนา ขางจริงชีวิตของคนเราไม่แน่นอนวันนี้อาจจะเป็นวันตายเราก็ได้คืนนี้อาจจะเป็นคืนตายของเราก็ได้จะเอาอะไรมาแน่นอนได้ดูเหตุนี้ผู้ปฏิบัติภาวนาท่านจึงให้ลุกขึ้นตื่นขึ้นต,ตั้งอกตั้งใจภาวนาเอาให้มันเด็ดขาดลงไป กี่แม่เน่าหัวใจนั้นถ้าหาว่าเราตั้งใจภาวนาเอาคิตใจให้แน่วแน่มั่นคงจริงๆก็ว่าบได้บรรลุมรรผลเมื่อว่ายุคใด,ดสมัยใดเป็นไปได้ทั้งนั้นแต่ต้องอาศัยการประกอบกรรทำให้เกิดให้มีขึ้นในจิตในใจจริงๆ เพราะว่าพระธรรมวินัยสัตวุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นจะต้องปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วก็จะได้จะบังเกิดมีขึ้นก็ไม่ได้ต้องทำต้องปฏิบัติต้องภาวนาในใจทั้งกายวาจาจิตก็ต้องตั้งอยู่ในความสงบแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล เมื่อใจ้ไม่หลงไหลไปในที่ใดๆมีความชั่วมั่นในธรรมปฏิบัตินื่งก็ปฏิบัติยืนก็ปฏิบัติเดินไปมาที่ไหนก็ปฏิบัติบูชาอยู่เมื่อทำอยู่ปฏิบัติอยู่อย่างนี้แหละชื่อว่าสาวกโกสาวกของพระพุทธเจ้าผู้จะเข้าไปสู่พระนิพพาน เกียดข้ามไม่ได้จะต้องทำจะต้องประกอบให้เกิดให้มีขึ้นแอ้นั่นทกลองหายใจเข้าออกเราท่านทัางหลายยาได้ปกกระมาทตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาเรื่อยไปสิ่งที่เรามืม่งมาปรารถนาก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ไม่กลายนัก ทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศชนีสัพพีติโยวิวัตชันตุสัพพโลโคมินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคาโยโกภาวะอภิวาทนาสีริชนิจังวุทธาปัจจายโนยัตตารโอธรรมนาวันติอายุวันโนโสครังภาลัง